สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ ขออนุญาตบุคคลในภาพทุกท่านบันทึกภาพและเผยแพร่ภาพนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวา สองห้าหกศูนย์ นะคะ เป็นวันคริสต์มาสนะคะ เพื่อนก็ได้พามาโบสถ์นะคะ เพราะโบสถ์เขามีงานนะคะ เทศกาลคริสต์มาสค่ะ ตัวตุ๊กตานับถือศาสนาพุทธนะคะ เพื่อนนับถือศาสนาคริสต์ แต่เราก็ไปกันได้นะคะ เพราะทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีค่ะ ทิพวรรณเพื่อนรักกับลูกชายนะคะ
เจ้าองค์เดียวคือพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านเชื่อและวางใจเช่นนั้นหรือ ท่านปรารถนาจะให้เด็กชายธนาทิพย์คำปันประพันธ์กุลรับบัพติศมาและจะเลี้ยงดูเขาตลอดไปจนกว่าจะสามารถประกาศความเชื่อด้วยตนเองท่านปรารถนาเช่นนั้นหรือ ที่ น้อง
นี่ก็เป็นบรรยากาศในวันนั้นนะคะ ก็จำได้ไม่เคยลืมค่ะ เพื่อนก็ได้ซื้อของไปแจกจ่ายให้กับคนที่มาในงานด้วยนะคะ ทิพวรรณเพื่อนตุ๊กตานะคะ ไปดูแม่ครัวทำอาหารอยู่นะคะ ก็เลยลองชิมนะคะ ตุ๊กตาก็ได้ทานอาหารร่วมกันกับเพื่อนนะคะ บรรยากาศในการทานอาหารนะคะ ทุกคนก็ ดูอบอุ่นนะคะ พี่สาวของทิพวรรณนะคะ พี่เป็นคนจิตใจดีนะคะ ช่วยเหลือสังคมจิตอาสานะคะ ขอเก็บคลิปนี้ไว้เป็นความทรงจำดีๆที่มีต่อกันนะคะ เลิกงานคริสต์มาสในโบสถ์นะคะ เพื่อนก็ได้พาไปเที่ยวสวนลำไยของเพื่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ